สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากสีบานะครับ พี่น้องครับวันนี้เรามาอยู่ในหัวข้อเรื่องพระเจ้าหายไปไหนนะครับ เมื่อผมได้อ่านบทความที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ส่วนตัวแล้วมีความรู้สึกว่าหลายครั้งทีเดียวชีวิตของพวกเราทั้งหลายก็มักจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะรู้ซึ้งถึงหัวใจของโยบนะครับ หัวใจ ของโยบตอนที่เผชิญกับเรื่องเลวร้าย เราต้องอ่านดูเฉพาะคำพูดของโยบเราก็จะได้ยิน ว่าหัวใจของโยบนั้นพูดอย่างไร พี่น้องครับสุขภาพที่ย่ำแย่ การคร่ำครวญที่เสียลูกไป และเสียทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาล พี่น้องเห็นไหมครับว่า โยบบ่นเรื่องต่างๆเหล่านี้ เขาบ่นเรื่องสุขภาพให้ฟังหรือเปล่าครับ เขาบ่นเรื่องการสูญเสียลูกให้ฟังหรือเปล่าครับหรือเขาบ่นเรื่องทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลที่สูญเสียไปให้ฟังหรือเปล่าครับ น่าแปลกใจนะครับ ว่าโยบ พูดถึงเรื่องต่างๆเหล่านี้น้อยมากเลย แต่สิ่งที่โยบ พูด ก็คือความสนใจ เฉพาะที่ว่าพระเจ้าหายไปไหน พระเจ้าหายไปไหน สิ่งที่ทำให้โยบรู้สึกเจ็บปวดมากที่สุดก็คือการที่เขาร้องหาพระเจ้าแทบขาดใจแต่ไม่มีการตอบรับใดๆจากพระเจ้า ไม่มีการตอบสนองใดๆที่พระเจ้าจะตอบสนองท่าน พี่น้องครับเราเองนั้นเราก็คงจะได้ยินผู้คนที่ทุกข์ยากลำบาก ทุกข์ทรมานแสนสาหัส เขาได้พูดเขาได้เอ่ยเขาได้พรั่งพรูถึงความรู้สึกแบบนี้เช่นเดียวกัน พี่น้องเคยเจอไหมครับเพื่อนๆของเราญาติสนิทของเราหรือผู้ที่เรารัก เขาเจ็บปวดครับ ร้องหาพระเจ้าแทบขาดใจ อยากจะเจอพระเจ้าเหลือเกินอยากจะรู้เหตุผลต่างๆมากมาย และ เขาก็ได้ยินได้รับแต่ความเงียบ พระเจ้าเงียบพระเจ้าหายไป นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับมวลมนุษยชาติ ในทุกยุคทุกสมัย มีคนคนหนึ่งครับเป็นปรมาจารย์ทางด้านวิชาการและทางด้านพระคัมภีร์ชื่อว่า C.S. Lewis ท่าน อาจจะเป็นคนที่อธิบายได้ดีที่สุด เพราะว่าท่านได้เขียนถึงความเจ็บปวดรวดร้าวหลังจากที่ภรรยาของท่านเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง ท่านเขียนอย่างนี้ครับว่า ในขณะที่ไม่รู้ว่าพระเจ้าหายไปไหน ก็เป็นช่วงที่ว้าวุ่นกระสับกระส่ายที่สุด ตอนที่เรามีความสุขนั้นก็มีความสุขเสียจนไม่รู้สึกว่าต้องการพระองค์ ทุกคนอ้าแขนรับคุณ แต่การไปหาพระเจ้าในยามที่คุณสิ้นหวัง ในยามที่ไม่มีใครช่วยได้ คุณเจออะไรครับ คุณเจอประตูปิดโครมใส่หน้า แถมล็อกกลอนสองชั้น แล้วก็เงียบหายไป คุณก็อาจจะหันหนีเช่นกัน ยิ่งคุณรอคอย นานมากเท่าใด ก็ยิ่งเงียบสงัดมากขึ้นเท่านั้น นั่นคือสิ่งที่ C.S. Lewis เขียนไว้ในหนังสือ A Grief Observed การสังเกตการความเศร้าโศก เหนือสิ่งอื่นใดนะครับโยบอาจจะมีโอกาสยื่นเรื่องอุทธรณ์ต่อพระเจ้า เขาสลัดเพื่อนๆแนวมือถือสากปากถือศีลออกไป ราวกับหมาสลัดเห็บ เขาต้องการพบกับพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ตัวจริงๆ ตัวเป็นๆอยากจะรู้ว่าพระเจ้าอยู่ที่ไหน ทำไมพระเจ้าถึงเงียบ อยากจะได้ยินได้เห็นพระเจ้าตัวจริงเสียงจริงเท่านั้น และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น โยบก็ไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะใจร้ายอำมหิต และอยุติธรรมครับ บางทีถ้าโยบได้เจอพระเจ้าอย่างน้อยเขาจะได้ยินว่าพระเจ้าคิดเห็นอย่างไร แต่พระเจ้ากลับไม่อยู่ให้เจอครับ พระเจ้าปิดประตูใส่โยบล็อกกลอนแน่นหนาถึง3ชั้น โยบกลับได้ยินแต่เสียงอะไรก็ไม่รู้ ก็คือเสียงของเพื่อนๆของเขา เสียงจากเพื่อนๆของเขานะครับ ท่านอาจารย์ฟิลิปยังซีเปรียบเทียบว่าเหมือนกับเสียงหมาเห่าใบตองแห้งของเพื่อนๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราจะเห็น ผู้คนหลายหลายคนทีเดียวนะครับที่เสาะแสวงหาการสถิตของพระเจ้าการสถิตอยู่ด้วยจริงๆของพระเจ้าครับ แต่เราก็พูดไม่ได้เต็มปากเต็มคำหรอกครับว่าพระเจ้าสัญญาว่าจะอยู่ใกล้เราเพราะหลายช่วงหลายเวลาพระเจ้าก็หายไปเหมือนกันนะครับเหมือนกับที่ C.S. Lewis เจอตอนที่ ภรรยาเขาจะเสียชีวิตเกี่ยวกับโรคมะเร็ง หรือคุณและผมก็เจอ บางครั้งเหมือนกัน เมฆหมอกแห่งความสงสัยก่อตัวขึ้นนะครับ ก็คือเรามักจะสงสัยเวลาที่เราเกิดความทุกข์ยากลำบาก ไม่ต้องมีสัญญาณเตือนครับเดี๋ยวมันก็มา และบางครั้งมันก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาคับขันที่เราอยากจะแน่ใจว่าพระองค์อยู่กับเราเดี๋ยวนี้ แต่พระองค์ก็ไม่ได้แสดงตัวเลย พี่น้องครับมีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับท่านชื่อศาสนาจารย์อาลันโบแซก ชาวแอฟริกาใต้ ถูกจับเข้าคุกเพราะว่าพูดโต้แย้งรัฐบาลครับ ท่านถูกขังเดี่ยวอยู่3สัปดาห์ และเป็นช่วงเวลาที่ท่านคุกเข่าอธิษฐานขอให้พระเจ้าปลดปล่อยท่าน ภายหลังท่านบอกกับที่ประชุมว่า ผมไม่อายที่จะบอกทุกคนว่าช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิต ตอนที่ผมอธิษฐานจนอธิษฐานไม่ออกร้องไห้จนร้องไม่ออกประสบการณ์นี้เป็นประสบการณ์ที่ชนผิวสีในแอฟริกาใต้มีส่วนร่วมกันพวกเขาอธิษฐาน พี่น้องคริสเตียน ทั่วประเทศร้องไห้พวกเขารอคอยแต่ไม่ว่าพวกเขาจะไหว้วอนขนาดไหนพระเจ้าก็ไม่ตอบครับ บางคนก็อาจจะแย้งว่าพระเจ้าไม่ได้หายไปไหน ข้อความบนสติ๊กเกอร์แปะท้ายรถบอกว่าเวลาที่คุณรู้สึกพระเจ้าอยู่ไกลลองทายซิว่าใครตีตัวออกห่าง และนี่คือสติ๊กเกอร์ที่บอกให้เรารู้สึกผิด ที่หลายๆครั้งทีเดียวเราจะมีความรู้สึกผิดว่าเราเอาตัวออกห่างจากพระเจ้าซึ่งอาจจะไม่จริงก็ได้ เพราะอะไรครับเพราะว่าหลายครั้งทีเดียวเราพยายามที่จะเข้าใกล้พระเจ้าแต่พระเจ้าก็ยังเงียบพระเจ้าก็ยังไม่ตอบเหมือนพระเจ้าหายไปครับ รายละเอียดในพระธรรมโยบทำให้เราเห็นชัดเจนนะครับว่าพระเจ้านั่นแหละพระองค์เงียบพระองค์หายไปพระเจ้านั่นแหละเป็นพระเจ้าที่ตีตัวออกห่างจากเราจริงหรือเปล่าครับ ถึงแม้ว่าโยบจะไม่ได้ทำอะไรผิดแถมยังอ้อนวอนขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าแทบจะสิ้นใจแต่พระเจ้าก็ยังเลือกที่จะหายไป พี่น้องครับ ถ้าเราไม่พูดเข้าข้างพระเจ้า ความรู้สึกของโยบนั้นก็เป็นอย่างนี้มิใช่หรือครับ และจริงๆแล้วประสบการณ์ในการเดินกับพระเจ้าของผู้รับใช้พระเจ้าหลายๆคนก็เจอแบบนี้เหมือนกันครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพระเจ้ายังเลือกที่จะหายไป ประสบการณ์พระเจ้าหายไปนั้นเป็นประสบการณ์ ปกติบนเส้นทางของความเชื่อ พี่น้องลองเข้าไปดูในห้องสมุดนะครับ ห้องสมุดศาสนศาสตร์และอ่านผลงานเกี่ยวกับความลึกลับในชีวิตของคริสเตียนทั้งผู้ชายผู้หญิงที่ทุ่มเททั้งชีวิตอุทิศทั้งหมดในการสร้างความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้า และลองหาสักคนหนึ่งสิครับ ที่จะไม่พูดถึงช่วงเวลาที่ถูกทดลองอย่างหนักคือช่วงเวลามืดมิดฝ่ายวิญญาณ ก็คือพระเจ้าหายไปครับ พี่น้องครับพอพูดมาถึงตรงนี้ผมเชื่อแน่ว่า บางท่านบางคนคงเห็นด้วย แต่บางท่านบางคนที่ยังไม่เคยเจอประสบการณ์นี้ก็อาจจะไม่เห็นด้วยแต่ไม่เป็นไรครับและนี่คือสิ่งที่ท่านอาจารย์ฟิลิปยังซีท่านได้นำเสนอ ประสบการณ์ความจริง ที่หลายๆคนประสบ ฉะนั้นผมอยากจะหนุนใจพี่น้องในเช้าวันนี้ครับว่า ในบางครั้งทีเดียวชีวิตของเราอาจจะผ่านความทุกข์ยากลำบากนะครับ อาจจะผ่านมรสุมอาจจะผ่านวิกฤตต่างๆมากมายและดูเหมือนว่าพระเจ้าเงียบ สิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะแนะนำอยากจะหนุนใจพี่น้องคือ แท้จริงแล้วพระเจ้ายังคงรักเราครับ แม้ว่าพระเจ้ายังเงียบอยู่ ดูเหมือนว่าพระเจ้าอยู่เฉยๆพระเจ้าอยู่ห่างไกล แต่พระเจ้ายัง คงรักเราความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยยั้งหยุด ความรักเมตตาของพระองค์ยังคงอยู่เสมอและพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับ พระเจ้ารักเรา ตั้งแต่ต้นอย่างไรพระเจ้าก็รักเราตลอดกาล และนี่คือความรักที่การันตี ว่า แม้ว่าเราจะผ่านหุบเขาเงามัจจุราชเราจะไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่ แม้ว่าพระองค์จะเงียบเพราะยังไม่ถึงเวลาของพระองค์ พี่น้องครับเราต้องยืนหยัดรักษาและมั่นคงในความเชื่อในความศรัทธาของเราที่มีต่อพระองค์ครับ ในทุกลมหายใจ แม้ว่าอาจจะเจ็บปวด แม้ว่า จะมีความทุกข์ยากลำบากจะเศร้าโศก พี่น้องครับขอพระเจ้าที่จะช่วยเหลือเรา เพราะพระองค์อยู่กับเราและเราอยู่ในพระองค์ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดา พระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่รักของข้าพระองค์ทั้งหลาย และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่รักข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนในเวลานี้ขอความเมตตาของพระองค์เสริมสร้างความเชื่อความศรัทธา ด้วยพระวจนะของพระองค์ทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะวางใจและพึ่งพาพระองค์เจ้าในทุกๆเวลาทุกๆสถานการณ์ของชีวิต ทุกๆมรสุมทุกลูกที่เข้ามา ในชีวิตปะทะกับชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหลายก็เหมือนกับเรือที่อาจจะสวนเซไปมา เรือที่จะดูเหมือนกำลังจะคว่ำแต่ พระองค์ทรงปรารถนาที่จะให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้มีประสบการณ์เหล่านี้เพื่อที่ข้าพระองค์หลายนั้นจะสามารถชื่นชมยินดีและไว้วางใจพระองค์ได้ในที่สุด ขอขอบพระคุณพระองค์ ขอมอบชีวิตของข้าพระองค์หลายแต่ละคนแต่ละท่าน ที่อาจจะประสบความสำเร็จ แต่ว่าได้ประสบกับความทุกข์ยาก ที่อาจจะประสบกับสิ่งที่ดี และในเวลานี้ประสบกับสิ่งที่ไม่ดี ขอพระเจ้าเมตตา รักษาความเชื่อความศรัทธาของข้าพระองค์หลายจนวันสุดท้าย ขอขอบพระคุณพระองค์ กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
ความงดงามตระการแห่งราศี คว้าหัวใจข้าไปอยู่ตรงนั้น ฤทธานุภาพที่มีอยู่เกินใคร ทำให้ข้าล้มสุดลงต่อหน้าพระพักตร์ ขอมอบทั้งวิญญาณนมัสการอยู่หน้าบัลลังก์ ทั้งชีวิตที่มีนมัสการถวายดวงใจ ข้าขออยู่กับพระองค์ ตลอดไป ข้ารักพระองค์ ความงดงามตระการแห่งราศี คว้าหัวใจข้าไป อยู่ตรงนั้น ฤทธานุภาพที่มีอยู่เกินใคร ทำให้ข้าล้มสุดลงต่อหน้าพระพักตร์ ขอมอบทั้งวิญญาณนมัสการอยู่หน้าบัลลังก์ทั้งชีวิตที่มีนมัสการถวายดวงใจ ข้าขออยู่กับพระองค์ ตลอดไป ข้ารักพระองค์ พระเจ้าเราอยากอยู่ใกล้พระองค์เรารักพระองค์ด้วยสุดจิตด้วยสุดใจด้วยสุดกำลัง ข้ารักพระองค์ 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 ขอมอบทั้งวิญญาณนมัสการอยู่หน้า บัลลังก์ ทั้งชีวิตที่มีนมัสการถวายดวงใจ ข้าขออยู่กับพระองค์ ขออยู่กับพระองค์ ข้าขออยู่กับพระองค์ ตลอดไป ข้ารักพระองค์